สวัสดีครับผม Nost-Society นะฮะ วันนี้เราพากันมาอยู่ที่น้ำตกเกริงกระเวียนะฮะอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะกลับจากสังขละบุรีนะฮะ ก็จะเป็นทางผ่านเนาะ สามารถแวะกินข้าวตรงนี้ได้นะครับผมแวะทานข้าวเที่ยวน้ำตกเล่นน้ำตรงนี้ได้ครับน้ำไม่ลึกนะครับ เล่นได้นะครับผม ก็ จะมีเก็บค่าตรงค่าตั๋วเนาะถ้าทางเข้าตรงนี้นะครับ ไม่แพงนะไม่แพง แต่ผมก็ไม่ได้ถามราคานะเพราะว่าภรรยาเป็นคนจ่ายนะฮะ4 คน เท่าไหร่ไม่ได้ถามนะครับ มีจุดล้างมือ ช่วงนี้เป็นโควิดก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ นี่คนจ่ายตังค์ครับ4 คนนะน้องนะ ขวามือก็เป็น ประวัตินะครับ ของน้ำตกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เสียงน้ำตกเยอะมากนะครับเสียงโห ดังแต่ไกลนะครับผม
เกริงกระเวีย ว้า วันนี้เราก็จะพามาดูบรรยากาศน้ำตก ชื่อน้ำตกว่าน้ำตกเกริงกระเวียนะครับ บางสำนักก็เขียนว่าเกรียง บางสำนักก็เขียนบางจุดก็เขียนว่าเกริง โอ้ยภาษาไทยนี่เข้าใจยากเลยเนาะ เอาเสียงสัมผัสบรรยากาศไปก่อนนะ โอ้โห แค่ฟังเสียงน้ำตกก็รู้ว่าน้ำเยอะจริงๆนะ เย็นดีจริงๆนะ โอ้น้ำใสจริง นี่คนเขาเล่นกันนะ โอ้โหน้ำเสียงน้ำตก น้ำเยอะมากนะ น้ำเยอะจริงๆครับ มันเป็นน้ำตก ข้างทางเนาะใครที่จะไปสังขะก็จะผ่านขากลับก็จะผ่านนะครับ ก็เลย ตอนนี้ก็เลย ช่วงขากลับเนาะก็เลยแวะกินข้าวแล้วก็ ชมน้ำตกกันนะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับ Nost-Society ด้วยนะครับผม น้ำตกเกริงกระเวียนะฮะเกริงกระเวียนะฮะ วังน้ำมุด อันนี้ก็จะน่ามีชั้นต่อไปนะครับ ตอนนี้วันนี้พอดีว่าจะไป ที่พักต่อ หาที่พักต่อนะครับเลย ชมแค่นี้พอ น้ำใสมากนะ น้ำใสมาก กล้องอาจจะมีสั่นบ้างนะครับ พอดีว่า ถ่าย 4K Action 4K มันจะปรับเยอะไม่ได้ หรือผมอาจจะปรับไม่เป็น อันนี้ทดลองกล้องGoPro 8 นะครับ เดี๋ยวเราออกจากนี้ก็จะเดินทางต่อนะ ไปที่พักที่ไทรโยคนะครับ เราอยู่คนละอำเภอกันเลย ตอนนี้อยู่ที่น่าจะเป็นเขต อำเภอสังขละนะครับ น้ำตกเกริงกระเวียเนี่ย เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับไปอำเภอไทรโยค เพราะว่าเมื่อคืนพักอยู่ที่สังขละนะบรรยากาศพอเย็นนะไม่หนาว น่าจะลองดูที่ปีใหม่แล้วเราก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
น้ำเย็นมาก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ Nost-Society นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะไปหาที่พักก่อนนะครับ ป่านนี้ยังไม่ถึงที่พักเลยนะฮะประมาณอีกชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะประมาณนั้น เพราะว่าทางขึ้นเขามากคดโค้งนะครับขับเร็วไม่ได้ ใครที่จะไปสังขละก็แวะพักผ่อนแวะเที่ยวได้หรือใครขากลับมาจากสังขละก็แวะได้นะครับตรงนี้ น้ำตกเกริงกระเวียนะครับผม ร่มรื่น ครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ